สปอยรายการ Kingdom episode ที่ 8 part iKON และลิซ่ามาแล้วครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการพูดรวมๆ ทั้งเรื่องที่มีอยู่ในรายการและนอกรายการ ฉะนั้นมันจะประปนกันไปตามสไตล์ ARAI CHANAL และคลิปนี้สนับสนุนโดย ใหม่อาริสต้าคอลลาเจนที่เป็นมากกว่าคอลลาเจนด้วยนวัตกรรม SOD C3 ที่นอกจากจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาฝ้าและกระการันตีด้วยรางวัลวิจัยชนะเลิศในระดับนานาชาติอาริสต้าคอลลาเจนต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง วันนี้สนใจแอดไลน์มาที่ @aristaofficial ครับ หลังจากที่มีหลาย ๆ คนนั้นเรียกร้องให้ผมสปอยใน episode ที่ 8 นี้ ฉะนั้นคลิปนี้ผมจัดให้แล้วนะครับ episode นี้นะครับเป็นการตัดสินจากคณะกรรมการพิเศษที่เป็นการแข่งขันในรอบที่ 3 กับ mission No Limit กติกาในรอบนี้ก็คือทุกทีมในรายการนั้นจะไม่มีข้อบังคับหรือกฎข้อห้ามใด ๆ ใน stage นี้ อะไรที่พวกเขานั้นอยากจะทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำในรายการเพลง พวกเขานั้นจะสามารถทำได้ใน mission No Limit ครั้งนี้ และสิทธินี้เองนะครับรวมไปถึงการ collab กับใครก็ได้พูดง่ายๆก็คือแล้วแต่ connection ของพวกคุณ แต่จะต้องคิดคอนเซปต์เองทำเอง วางคิวถ่ายเอง วาง story เอง พูดง่ายๆก็คือต้องทำเองหมดเลย ตอนนี้ได้ยินคือขนคิงลุกอยู่เบาๆเหมือนกันครับ คือทุกอย่างใน stage นั้น iKON และลิซ่าคือพวกเขาทำกันเองหมดเลย ส่วนกติกาในการตัดสินรอบนี้นะครับจะพิเศษกว่าทุกครั้งเลยนั่นก็คือจะคัดจากผู้ชมทั่วโลกผ่านลิงก์ official ของรายการ ซึ่งตอนนี้ทาง Mnet ได้ปล่อยลิงก์ออกมาแล้ว และก็น่าจะปิดแล้ว แต่ความพีคก็คือปล่อยออกมา 2 คลิปนั่นเองครับ <laughs> และนอกจากที่จะวัดกันยอดวิวแล้วนะครับก็มียอดโหวตและก็ยอดจากผู้เชี่ยวชาญรวมไปถึงคนดูในห้องส่งที่เป็นกรรมการพิเศษอีกด้วยครับทีมแรกนี้นะครับที่จะได้เข้ามาฟาดฟันในสังเวียนนั่นก็คือทีมของ iKON ที่มีลิซ่าเข้ามา collab นั่นเองครับย้อนกลับไปในทีม iKON นะครับพิธีกรได้เปรียบพวกเขาเสมือนเต่าผู้เชื่องช้าที่เริ่มต้นด้วยการแข่งขันในรอบเปิดตัวครั้งแรก พวกเขานั้นได้อันดับ 6 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายในตารางแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับ 6 ครับพวกเขาก็ไม่เคยย่อท้อพวกเขานั้นรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการไต่มาจากอันดับ 6 แต่มันจะเป็นการไต่ขึ้นไปไม่ใช่ล่วงลงมาพวกเขาพัฒนาฝีมือเรื่อยมาจาก 6 เป็น 5 จาก 5 เป็น 4 ตามลำดับทางรายการจึงเปรียบพวกเขาเหมือนกับเต่าที่ไปเรื่อยๆอย่างมั่นคง ส่วนเต่าจะชนะกระต่ายด็อกแดกด็อกแดกหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกที ทีมของ iKON นะครับหลังจากได้รับภารกิจใน stage No Limit ก็มานั่งปรึกษากันว่าจะเอาจังไดดี ซึ่งตรงนี้ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบล็คพิงค์เลย YG เนี่ยเป็นกันทั้งค่ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ถ้าเป็นงานวงเขาจะปรึกษากันตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมท่าเต้น พวกเขาคุยกันหลังบ้านกันทุกครั้งเลย ซงยุนฮยอง อันนี้ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ซงยุนฮยองเขาเป็นคนที่เปิดหัวเรื่องประมาณว่า ถ้าจะใช้เพลงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องร้องเพลงของบอยแบนด์ก็ได้นี่นะบ๊อบบี้ก็เลยเสริมไปว่าถ้าร้องเพลงของเกิร์ลกรุ๊ปก็ดูเขาท่าไม่หยอกเลยทีเดียว เขาก็เลยพากันยกตัวอย่างวงรุ่นพี่อย่าง 2NE1 หรือแม้แต่วง blackpink เอง แต่บ๊อบบี้เองนะครับมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้เพลงของ blackpink มากๆเลยทีเดียว เขาเลยยืนยันว่าอยากจะใช้เพลง blackpink ในการทำ stage show ครั้งนี้ และจูเน่บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็อยากใช้เพลง Side B เพลง Side B ก็คือเพลงรองในอัลบั้มหรือ side track นั่นแหละครับ พวกเขาอยากจะใช้เพลงรองในอัลบั้มแทนที่จะใช้เพลงโปรโมทในการทำโชว์ เพราะว่าในเพลงของ blackpink ที่เคยโปรโมททำมาแล้วนั้น ที่เป็นเวอร์ชัน original มันดีอยู่แล้ว ฉะนั้นมันจะเกิดข้อเปรียบเทียบได้เพราะว่าความรู้สึกของ original มาถูกฝังลงไปในหัวของคนดู พูดง่ายๆก็คืออยากให้ใช้เพลงลอง เพราะโชว์มันจะเป็นโชว์ใหม่ และข้อเปรียบเทียบกับต้นฉบับมันจะน้อยลงนั่นเองครับว้าวนี่คือความคิดของจูเน่สุดจริงๆ แต่จริงๆนะครับตอนที่เราดูโชว์จบไปเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากเปรียบเทียบเพลงระหว่าง original กับเวอร์ชันของ iKON เลย ฉะนั้นมันเลยเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงมันจะเปรียบเทียบกันง่ายกว่า แต่เอาละครับพอคอนเซปต์ความต้องการของแต่ละคนมันออกมาแล้ว เพลงที่พวกเขาอยากจะทำนั่นก็คือเพลง Pretty Savage จินฮวานะครับถ้าอ่านที่ผิดขออภัย จินฮวานะครับเขาเป็นคนที่เลือกเพลง Pretty Savage ขึ้นมาเขาได้บอกว่าเขาชอบท่อนร้องที่ว่า Savage มากมากๆเลย และคำว่า Savage เองเนี่ยนะครับแปลว่าป่าเถื่อนอำมหิตดุร้าย พวกเขาก็เลยอยากใช้คอนเซปต์นี้ในรูปแบบป่า เพื่อสื่อถึงความชิลๆ feel feel สบายๆ แต่ว่ามั่นใจตามเอกลักษณ์ของ iKON แล้วก็จะวางสไตล์นี้เป็น story เพื่อให้เข้ากับเพลงจูเน่บอกว่าชอบท่อนร้องของลิซ่าที่แปลว่าถึงแม้ว่าพวกเรานั้นจะดูขี้อาย แต่พอขึ้นเวทีพวกเรานั้นก็สุดเจ๋งสุดๆ ไปเลย อันนี้คือท่อนนี้นะครับออกมาจากตัวของลิซ่าเองลิซ่าเป็นคนที่ขี้อาย แต่เวลาขึ้นเวทีนั้นเธอคือนางพญาว้าว ทุกครั้งจริงๆ <laughs> และเพื่อเป็นการเปลี่ยน Pretty Savage ครับให้เข้ากับ iKON พวกเขาจึงเปลี่ยนชื่อเพลงและก็เนื้อร้องบางส่วนใหม่ แต่ยังคงยึดหลักของ Savage เอาไว้เพื่อเดิน story ในโชว์บ๊อบบี้บอกว่าการแข่งขันในรอบนี้อาจจะเป็นรอบ survey ครั้งสุดท้ายก่อนที่เรานั้นจะเริ่มการแข่งขันแบบจริงจัง และนี่จะเป็นที่มาของการเข้าร่วมรายการ Kingdom นั่นเอง และที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือพวกเขานั้นได้เตรียมเซอร์ไพรส์บางอย่างที่จะบอกว่ามีแค่ YG เท่านั้นที่ทำได้ตอนนี้บ๊อบบี้กำลังจะเชื่อมไปยังลิซ่าครับในวง iKON เนี่ยนะครับได้เล่าว่าทำไมถึงเลือกลิซ่านะครับพวกเขาบอกว่าแบล็คพิงค์นั้น swag แก๊กกันสุดๆทุกคนเลย พวกเขาก็เลยจอบถามลิซ่าว่าว่างบอมาเต้นนำแม่จักหน่อย <laughs> และพอไปเชิญลิซ่านะครับลิซ่าก็ตอบบอกว่าได้เลย ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าลิซ่านั้นเป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องของ choreograph หรือว่าท่าเต้นรวมไปถึงแดนเซอร์ว่าเธอจ้างหรือว่าเธอทำขึ้นมาเอง หรือว่าทาง YG นั้น support ในส่วนค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ เพราะว่าแดนเซอร์ part ของลิซ่าคือระดับแนวหน้าของ YG และเป็นแดนเซอร์คู่ใจของลิซ่าเลย โดยเฉพาะครูสอนเต้นอย่างเชเชอร์หาครับที่อยู่กับลิซ่ามาตั้งแต่ก่อน Lily Dance Chapter 1 ฉะนั้นผมจะไม่ฟันธงว่าใครคือคนรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายส่วนตรงนี้ เพราะว่าลิซ่าเองค่าตัวก็ไม่ได้ธรรมดาหมูหมากาไก่เสรดเป็ดนะครับและแดนเซอร์เหล่านี้เองก็ใช่ว่าจะไปเต้นกับใครง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้มันต้องมี แต่ผมไม่กล้าฟันธงว่าเป็นใครจ่าย แต่ที่แน่ๆความเชื่อใจนั้นผมให้ลิซ่ายืนหนึ่งในการเชิญแดนเซอร์เหล่านี้ให้มาร่วมงานกับเธอ และการ collab ในครั้งนี้ผมคิดว่าลิซ่าเข้ามาช่วยเฉยๆไม่น่าจะรับค่าตัวใดๆเลย เพราะว่าเธอนั้นอยากจะช่วยและก็ชอบเต้นอยู่แล้วนั่นเองครับส่วนใครมีข้อมูลตรงนี้นะครับสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับและจริงๆนะครับด้วยตารางงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแบ็คพิงค์ตารางงานแน่นแน่นจริงๆครับอย่างที่ Vogue Korea เคยได้บอกไปว่า การขอคิวถ่ายนิตยสารของ Vogue Korea กับแบ็คพิงค์เนี่ยใช้เวลานานมากหลายเดือนมากครับกว่าจะได้คิวแบบเต็มๆ 4 คนสักที ซึ่งถ้างานแน่นขนาดนี้นะครับถ้าเป็นผมเนี่ยคงตุยไปแล้วตั้งแต่เห็นตารางงาน และหลังจากที่ประชุมเลือกเพลงกันได้แล้ว <laughs> ออกทะเลตลอด หลังจากที่ประชุมเรื่องเพลงกันได้แล้วนะครับ พวกเขานั้นก็เริ่มซ้อมที่ห้องซ้อมของ YG หลังซ้อมแล้วก็วาง blocking รูปแบบของ story เสร็จแล้วก็เข้าสู่วันแข่ง โดยส่วนตรงนี้นะครับไม่มีการเผยแพร่ภาพลิซ่าในห้องซ้อมเต้นเลย หรือแม้แต่แง้มว่าจะ collab กับลิซ่าก็ไม่มี ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า YG และ Mnet น่าจะคุยกันแล้วเพื่อป้องกันปัญหา เพราะว่าปกติแล้ว YG ก็ขึ้นชื่อเรื่องกฎที่เข้มงวดอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องไอดอลชายกับไอดอลหญิง และในวันแข่งขันนะครับก็อย่างที่หลาย ๆ คนเห็นครับ ซึ่งผมก็เคยนำเสนอไปแล้วตั้ง 2 คลิป มันเป็นโชว์ที่ blocking ดีฉากอลัง production เลิศทุกคนที่เห็นฉากของ iKON นะครับร้องว้าวในการทุ่มเทของ YG จริง ๆ อารมณ์ประมาณว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้จริง ๆ เปิดด้วย iKON ครับที่อยู่ในยุคปัจจุบันอันเฟื่องฟูด้วยไฟฟ้าและเทคโนโลยี จู่ๆเกิด something wrong ขึ้นมาครับ พวกเขาก็เลยร้องด้วยความสงสัยว่าฮะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ย่างไปที่ประตูโดเรมอนครับ และก็พึบพับเดินผ่านเขื่อนตำลึงทะลุมิติจากปากสิงโตออกไปเลย พวกเขานั้นไปยังยุคล่าอาณานิคมก่อนสมัยคริสตกาลพวกเขานั้นต่างต่อสู้กับมนุษย์ยุคโบราณที่มีหอกเป็นอาวุธว่ากันว่าบุรุษถือหอกเหล่านี้อยู่ในยุคหินโบราณ ซึ่งหอกถือเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธในสงครามตั้งแต่ยุคหินปลายมาเรื่อยๆ ซึ่งเราจะเห็นการใช้หอกเป็นอาวุธในสงครามกรีกเปอร์เซีย และหลังจากผ่านยุคหอกยุคหิน พวกเขานั้นก็ได้ถูกจับตัวด้วยการเอาผ้าคลุมหัว แต่กระนั้นพวกเขายังดิ้นดาวดาวต่อสู้อย่างสุดความสามารถลด และพวกเขานั้นก็ถูกจับไปเป็นเครื่องต้มบูชายัญ การบูชายัญถวายสิ่งของด้วยชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์มันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความเคารพหรือบูชาให้กับเหล่าเทพ โดยว่ากันว่านะครับมีหลักฐานการบูชายัญในพิธีกรรมน่าจะเกิดก่อนกรีกโบราณเพราะว่าเขาทั้งหมดนั้นถูกจับมาที่หน้าถ้ำเพื่อเฝ้าจักรพรรดินีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นนั่นก็คือคลีโอพัตราที่ 7 ฟิโลฟาเธอร์นั่นเองคลีโอพัตราที่ 7 ฟิโลฟาเธอร์หรือชื่อเรียกสั้นๆก็คือพระนางคลีโอพัตราพระนางเก่งมากในด้านภาษามากถึง 14 ภาษา และเป็นผู้ปกครองอียิปต์โบราณที่มีชื่อเสียงที่สุด จนทำให้ชื่อที่เป็นพระนางคลีโอพัตราองค์อื่นๆ ที่ซ้ำกันถูกลบเลือนและแทรกด้วยชื่อของพระองค์ และหลังจากนั้นก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จบพึ่ม <laughs> ไอดอลคนอื่นๆครับไม่ทราบว่า iKON นั้นจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยการทำสิ่งที่ไม่มีใครได้ทำนอกจาก YG และทันทีที่เพลง Pretty Savage ขึ้น พวกเขาก็ทราบทันทีว่านี่คือการ collab กับใครสักคนหนึ่งในแบล็กพิงก์อย่างแน่นอน แต่ถึงกระนั้นเองนะครับก็ยังไม่มีใครปักหมุดว่าเป็นใคร พวกเขานั้นใช้คำพูดเพียงแค่ว่ารุ่นพี่แบล็กพิงก์เท่านั้นเอง และหลังจากที่ทุกคนเห็นว่าเป็นรุ่นพี่ลิซ่าแล้วนะครับก็ร้องว้าวกันเป็นแถวเลยทีเดียว อันนี้ร้องแบบผู้ชายครับลิซ่านั่งบัลลังก์ทองที่หมายถึงความรุ่งเรืองในยุคกรีกโบราณ เสื้อคลุมลายเสือโคร่งก็แสดงถึงอำนาจดังราชสีห์และหมวกถักทรงตูดกระทะรวมไปถึงเสื้อตะข่ายดักป่า แสดงถึงความมั่งคั่งและแฟชั่นที่ล้ำสมัยในยุคนั้นนั่นเอง ซึ่งความเป็นเสือนี่เองนะครับเธอก็ได้tie-in ความบอกใบ้ราวกับว่าเป็นคอนเซปต์โซโล่ของเธอที่กำลังจะมาถึงในไตรมาส 3 ปีนี้ มั้งอันนี้ YG เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นปีนี้หรือว่าปีหน้าสงสัยจะเป็นปีหน้าดูท่าแล้ว ลิซ่าได้มาบอกใบ้นะครับหลายครั้งเลยในอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็นภาพก่อนหน้านั้นที่พวกเราได้เห็นเกี่ยวกับในฮาวายหรือแม้แต่ก่อนหน้านั้นที่เคยโพสต์เป็นคอนเซปต์ของเพลง Love Sick Girl หรือแม้แต่ DJ Snake เองก็เคยโพสต์ด้วยภาพเสือที่สื่อถึงความดุดันและเป็นนางพญากับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกัน ซึ่งใน part ของลิซ่านี่เองนะครับการร้องและการเต้นของเธอนั้นก็ทำให้ไอดอลต่างๆทึ่งในความสามารถของเธอ และหนึ่งสิ่งที่ได้รู้ก็คือลิซ่าคือคนดังที่พวกเขาเอ่ยถึง ซึ่งเขาใช้คำว่าดาราดังนั่นเองครับและนอกนั้นก็จะมีมันยอดเยี่ยมมาก มันเท่มาก และหลังจากที่จบ part ของลิซ่าแล้วนะครับ iKON ก็ได้ใส่สเต็ปโชว์ถึงความเป็น Savage ออกมา และทุกอย่างก็จบลงด้วยความคิดที่ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นมีขึ้นตั้งอยู่และดับไปสาธุ <laughs> และหลังเวทีนะครับลิซ่าก็รอรุ่นพี่ iKON พวกเขานั้นก็ high five กันอย่างสุภาพเลย ทุกคน iKON ชมลิซ่าว่าเทพมาก แล้วก็จะจบกันไปนะครับลิซ่าก็ได้บอก iKON fighting เป็นอันจบ part จริงๆ พวกเขานั้นสนิทกันอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะบ๊อบบี้กับลิซ่าพวกเขานั้นมีสไตล์ที่คล้ายกันรวมไปถึงเรื่องเสื้อผ้าด้วย เราจะเห็นพวกเขาจริงๆก็ตอนที่ถ่ายโฆษณาให้กับโนนากรก่อนที่จะเดบิวต์แบล็กพิงก์นู่นเลยครับนั่นจะเป็นที่มาของเรือข้ามฟากบ๊อบบี้ลิซ่านั่นเองพาม <laughs> สำหรับยอดวิวเพื่อนับคะแนนนะครับทาง Mnet ปล่อยออกมา 2 คลิป แต่ใช้จริงแค่คลิปเดียว อีกคลิปหนึ่งนะครับคนเขาก็ไม่รู้แต่ยอดวิวนั้นทะยานไปหลายล้านแล้ว แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าส่วนมากเราไม่ได้ต้องการที่จะปั่นยอดวิวเพื่อให้มันถล่มทลาย แต่แฟนคลับบางส่วนต้องการเสพผลงานของเขาทั้งคู่เพื่อให้หายคิดถึงและชื่นใจนั่นเองโปรดอย่าลืมว่านะครับแฟนคลับของลิซ่าจริงๆไม่ใช่สายปั่นวิวแต่เป็นสายเปย์ฉะนั้นทุกอย่างอย่าไปสนใจกับคอมเมนต์แย่ๆที่พบเจอตามตะเข็บชายแดนนะครับและถึงแม้ว่ายอดต่างๆ จะไม่เป็นไปตามคาดนะครับแต่อย่าลืมว่าการ collab ในครั้งนี้มาน้อยแต่มากมันคือการร่วมงานครั้งประวัติศาสตร์ของทั้งสองวง ผมขอใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าเราอย่าลืมว่าลิซ่าพา iKON เดินสายให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แบบอัตโนมัติผ่านการ collab ในครั้งนี้ ในสื่อดังต่างๆมากมายครับได้เขียนข่าวถึงลิซ่ากันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับและการเขียนข่าวเหล่านั้นมันมักจะพ่วงวง iKON แล้วก็วงอื่นๆ ให้เป็นที่รู้จักไปแบบอัตโนมัติเลย สื่อหลายๆสื่อกล่าวถึงลิซ่าว่าลิซ่านั้นเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงบิงและผู้ชมสังเกตเห็นว่ามีอุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดขึ้นกับลิซ่าแต่เธอนั้นก็สามารถแก้ไขได้อย่างดีเยี่ยม อุบัติเหตุเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในช่วงที่ทีมงานนั้นปา glitter ใส่เธอ และในช่วงก่อนจบ part นั่นเองมี glitter ลอยเข้าปากของเธอ และเธอมีความเป็นมืออาชีพจริงๆ เธอเก็บ glitter นั้นไว้ในปากเธอตลอดเวลาที่เธอนั้นโพสท่าจบ และรอจนกว่าทุกอย่างจะจบลงก่อนที่จะหยิบ glitter นั้นออกมาจากปากของเธอ ซึ่งนั่นก็คือคำชมของสื่อที่ได้เห็นในครั้งนี้ครับ และเรื่องนี้เองนะครับสื่อเขาก็ได้เล่นประเด็นนี้กันเยอะเลยจริงๆ มันคือความผิดพลาดที่สื่อนั้นพูดถึงกันมากที่สุดครับ และนี่คือการสปอยเล็กๆน้อยๆจากผมนายอะไร Channel ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ